เทียบกับงานของเรานะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย เทียบจะๆให้ดูเลย นี่ครับ วันนี้มารีวิวให้ดูเลยนะครับ ตัวพรมเดิมของตัวอ่า Porsche Panamera นะ นี่ครับ ดูภายในนะครับ นี่ พรมมาเลยนะครับ พรมเดิมที่แถมมาจากโชว์รูมนะครับ งานเนี่ยงานหนังจะค่อนข้างบางเลยนะครับ แล้วก็ฟองน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่มี เอ็กซ์ พี อี เลยนะครับ ดูความบาง เทียบกับงานของเรานะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย เทียบจะๆให้ดูเลย นี่ครับ ความหนานะครับต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ของเรา เอ็กซ์ พี อี สองชั้นนะครับ มีฟองน้ำแล้วก็ตัวหน้าหนัง อ่าหน้าของพรมนะครับ ที่เป็นหนังเนี่ยจะก็ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ทำให้เกิดรอยแบบนี้นะครับเนี่ยรอยการใช้งานนะครับ ดูการเดินด้ายเนี่ยค่อนข้างบางเลยเป็นด้ายเส้นเดียวของเราเป็นด้ายสองเส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอ่าหลังจากติดตั้งนะครับ ว่าภายในจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับผม อันนี้เป็นแบบเดิมเนาะเอาแบบเดิมเทียบกับแบบใหม่ให้ดูเลย อันนี้แบบเดิมนะครับ อันนี้เป็นแบบใหม่จากร้านเรานะครับตัว Porsche Panamera นะครับ